တေၵႂႃႇလႃႈသဵဝ်ႈပႅတ်ႈပႃႈပႃႈၶဝ်။ တေၸႂ်ထိုင်ၶဝ်ၼႆႉႁႃႉ။ ဢမ်ႇဢဝ်။ <laughs> ၼႄႇ မႃး သႅင်ယုမ်ႉ ပၢႆႉပၢႆႉ ၵႂႃႇၶီႇၵႃးၼႃႇ ၶီႇၵႃးၼႃႇ။ သႂ်ႇပၢႆႉပၢႆႉ ပၢႆႉပၢႆႉ။ Blow kiss, blow kiss, do blow kiss. တူၺ်းဝႆႉ သႃႇထုၼႆႉ သႃႇထုၶႃႈ။ သႃႇထုၶႃႈ သႃႇထုၶႃႈ။ သႂ်ႇပၢႆႉပၢႆႉ ပၢႆႉပၢႆႉ ပႃႈပႃႈ ပၢႆႉပၢႆႉ ပၢႆႉပၢႆႉ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ သူင်ႇၸူးဝႃႈ သူင်ႇၸူးဝႃႈ ဢလူဝ်း လူဝ်း လူဝ်း လူဝ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ႁႄႉတႄႉ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼႄႇ။ ႁႄႉၼႃႇၼႃႇ။
ဢူဝ်ႈ သူင်ႇပႅတ်ႈတႃႇၵမ်းလဵဝ်။
ႁႄႉတႄႉ လုၵ်ႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ သဝၢတ်ႇတီႇၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ တေဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵႂႃႇလႄႇလႃႈသဵဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ တႄႉတႄႉၵေႃႈ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၶူဝ်း ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ၺႃးၶၢၵ်ႈပီမႂ်ႇ လူင်ပႃႉလီလီၶႃႈၼေႃႈ။ จริงๆ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวลาเซียวนะคะ ไม่ใช่ว่าเที่ยวหรอก ก็คือจะไปซื้อของด้วยอะไรด้วย ก็เลย ก็จะตรงกับวันขึ้น อะไรนะ วันเคาท์ดาวน์เลยเนาะ
วันปีใหม่นั่นแหละ
วันปีใหม่สากลพอดีเลยค่ะ เย้ ไปด้วยกันนะคะ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ค่ะ ตั้งแต่คลอดลูกมานะคะ ยังไม่เคยพาทุกคนไปลาเซียวเลยสักครั้ง ก็คือครั้งนี้ครั้งแรกของแสงยุ่มนะคะ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်းသုတ်း သႅင်ယုမ်ႉၼႆၶႃႈ။ ทางป้ายน้ำลัน ป้ายทางเข้าน้ำลันนะคะ เราออกจากน้ำลันบ่าย 2 โมงพอดีเลยค่ะ ႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇတီႈၼမ်ႉလၼ်ႈမႃး 2 မူင်းတဵမ်တဵမ်ၶႃႈ။ แสงเยี่ยมมา เงียบเลยลูก เย็นสิ มากับพี่แสงอีกแล้ว ไปไหนก็ไปด้วยกัน မႃးၸွမ်းပီႈၶမ်းသႅင်ၼႆၶႃႈ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
<laughs> မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၼႆလုၵ်ႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ กำลังสร้างถนนใหม่ด้วยนะคะ တၢင်းတဵတ်ႈ ႁဵတ်းသဵၼ်ႈတၢင်းမႂ်ႇၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵႂၢင်ႈၶိုၼ်ႈမႃး ၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။
สองเลนอะ
สองเลน สามเลนก่อนเนาะ
ไม่ใช่ สองเลน
สองเลน
ปกติมันจะเป็นเลนเดียว
ปกติจะเป็นเลนเดียว เขาทำถนนใหม่นะคะ แล้วก็กว้างกว่าปีที่แล้วอีก เทำให้เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกกว่าค่ะ แล้วก็สวยงามด้วย ว่างด้วย ပီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းၵေႃႈ တေၵႂၢင်ႈဢိတ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈတေႁႃမႄးယဝ်ႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵႂႃႇလႂ်မႃးလႂ်ၵေႃႈ ငၢႆႈဢိတ်းၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ။ หลังจาก 40-50 นาทีนะคะ เราก็มาถึงเส้นทางแยกไปสีป้อนะคะ ဝၢႆးႁႄ ႁေႃႈမႃးမွၵ်ႈ 40 မိၼိတ်ႉၵေႃႈ မႃးထိုင်တီႈတၢင်းၽႄၵႂႃႇသီႇပေႃႉၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တေလႆႈၵႂႃႇတၢင်းလႃႈသဵဝ်ႈၶႃႈ။ คุ้นหูคุ้นตากันมากๆ เลย เพราะว่าโมถ่ายบ่อยมากเส้นทางนี้นะคะ တၢင်းၼႆႉโม ၶႃႈ ၵႆႉၵႆႉ ၶႃႈ ၵႆႉၵႆႉထၢႆႇ ၵူႈၵေႃႉၼႃႇ။ สาธุค่ะ ตอนนี้คือมาถึงหมู่บ้านเป้งสาแล้วค่ะ
กุ้งสา
อ๋อ กุ้งสา หมู่บ้านกุ้งสานะคะ มาถึงแล้วนะคะ กุ้งสา ဝၢၼ်ႈၵုင်းသႃႇၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မၢၵ်ႇၼႆႉၼႆႉၸိုင် ပဵၼ်တီႈၼႆႈယူႇၼႆၼေႃႈ။ เพลงไทยใหญ่จะมีอยู่เพลงหนึ่งเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้นะคะ ก็คือ သင်ထိုင် ယင်းၵေႃႈ မၢဝ်ႇပီႈဝၢၼ်ႈၵုင်းသႃႇၼႆဝႃႈ။ เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางจากประเทศจีน แล้วก็ไปทางมันดาเลย์ มันดาเลย์นะคะ มันดาเลย์ คือจะเห็นว่ารถเยอะพอสมควร เพราะว่าเป็นเส้นทางหลักนั่นเองค่ะ သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းၵႂႃႇမၼ်းတလေးၼႆၶႃႈ။ ဝဵင်းလိူဝ်ႇ ဝဵင်းလိူဝ်ႇ။ ช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะแห้งแล้ง แห้งแล้งนิดนึง ไม่เหมือนช่วงฤดูฝนค่ะ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็คือจะเขียวขจีเลย ฤดูหนาวกับฤดูร้อนก็จะประมาณนี้ค่ะ ฤดูร้อนน่าจะหนักกว่าฤดูนี้อีกเนาะ <laughs> ก็ပဵၼ်ၶၢဝ်းၵတ်းလႄႈၵေႃႈ တေမိူၼ်ၼႆၶႃႈ။ ဝႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်းၾူၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၶဵဝ်ဢိတ်းၶႃႈ။ แสงเยี่ยมเมารถ แสงเยี่ยมเมารถนะคะ อ้วกไปหลายครั้งเลย ตอนนี้โอเคแล้ว อ้วกแล้วก็น่าจะดีขึ้นเยอะเลย ႁၢၵ်ႇယဝ်ႉဝႃႈ ႁၢၵ်ႇယဝ်ႉယဝ်ႉ ႁၢၵ်ႇယဝ်ႉယဝ်ႉ လႄႈၵေႃႈ လႅပ်ႈတေလဵဝ်ၵမ်းၼႆႉၼေႃႈ။
မႃးထိုင်လႃႈသဵဝ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ตอนนี้เราก็มาถึง Moe Lashio แล้วนะคะ ၶႃႈ မႃးထိုင်တီႈလႃႈသဵဝ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်း 4 မူင်းၶိုင်ႈတဵမ်တဵမ် 4 မူင်းပၢႆ 21 4 မူင်းပၢႆ 20 4 မူင်းပၢႆ 21 เรามาถึงนะคะ เป็นเวลา 4 โมงครึ่งนะคะ ใช้เวลาจากน้ำลันมาถึงลาเซียว ใช้เวลา 3 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าเราขับแบบเบาๆ เนาะ
เบามาก
<laughs> เบามาก พี่แสงบอก จริงๆ เราขับแบบเบามาก <laughs> อันนี้รถด้านหน้านี้คือรถจากเล่าไก่ มูเซใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
ลาเซียว โอ้ นี่เป็นรถอะไรนะ แท็กซี่
แท็กซี่
ไปชายแดน
รับเหมา
อ๋อ รับเหมา รถรับเหมาไปมูเซ มูเซก็คือ
ชายแดนจีนนั่นแหละ
ชายแดนจีนนะคะ แล้วก็เล่าไก่อะไรแบบนี้ นี่ รถแบบนี้เลย นี่คือทางเข้าลาเซียวนะคะ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တၢင်းၶဝ်ႈလႃႈသဵဝ်ႈ ၵေႃႈပဵၼ်တၢင်းၶဝ်ႈလႃႈသဵဝ်ႈၶႃႈ။ မႃးႁွတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสถานีรถทัวร์ ไปทุกที่ ไปทุกที่เลยค่ะ ၼႆႉပဵၼ်တႃႈလူတ်ႉ ၼႆႉပဵၼ်တႃႈလူတ်ႉလႃႈသဵဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵႂႃႇၵူႈတီႈ ท่านคงคุ้นตากัน นี่คือทางเข้าลาเซียวนะคะ ไปทางนี้เหรอเสือ เราคิดว่าเสือจะไปทางด้านนั้น เข้ามาทางนี้ สถานที่ท่องเที่ยวเป็นทางด้านนี้ค่ะ คือเดี๋ยวนี้เขาอัปเดตใหม่แล้วนะ นี่คือกลางเมืองลาเซียวเลย และต่อมาก็จะเป็นพระมหาเมียนมุนีลาเซียวนะคะ เราจะไปพักใกล้ๆ ตลาด ไม่ใกล้เหมือนที่น้องแป้งกับพี่อันแน่เนาะ แถวนี้ของกินเยอะมาก เคยมากับน้องแป้งกับพี่อันแน่ ต่อมาทางด้านนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ႁူင်းယႃလႃႈသဵဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ สถานีดับเพลิง ဢေႃႈ ႁႂ်ႈသွင်ႇၵွၼ်ႇ ไปกัดลือให้ก่อนใช่ไหม ไปพัก ไปพักก่อน นี่คือตลาด Moe Lashio ၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်ၼႂ်းၵၢတ်ႇလႃႈသဵဝ်ႈၶႃႈ။
ตอนนี้เป็นตลาดปิดแล้วนะคะ เพราะว่ามืด เป็นเวลา 4 โมงครึ่งแล้ว မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ၵၢတ်ႇပိၵ်ႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း 4 โมงครึ่ง ทางด้านนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะคะ တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ႁူင်းယႃၵူၼ်းမိူင်းၼႆၶႃႈ။ คือถ้าเลี้ยวขวาคือจะเป็นท่ารถน้ำปองนะคะ เราจะเลี้ยวซ้าย ไปทางด้านนี้เลยค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะ ท่ารถน้ำลันจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ท่ารถน้ำลัน เงียบปิดแล้ว <laughs> เพราะว่ารถจะออกบ่ายโมง รถจะออกบ่ายโมงค่ะ คือมีปลดด้วย
นี่คือวันเวย์ มาไม่ได้
อ๋อ วันเวย์ไปได้อย่างเดียวใช่ไหม ไม่มีแยกไฟเขียวไฟแดงนะคะ ใครไปได้ก็ไป ใครไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป อะไรประมาณนี้ <laughs> อันนี้อะไรสู ทำไมสวยจัง
ก็เป็นวัด
มัสยิดปะ
ไม่ใช่ ฮินดู
อ๋อ วัดฮินดู สวยเลยเนาะ สวยงามมาก เขาบอกว่าเป็นวัดฮินดู เราไม่เคยมาเลย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ปะ ใช่เลย ใกล้ถึงโรงแรมแล้วนะคะ
ใช่
เออ เลี้ยวซ้าย นี่ไง โรงแรมที่เรามาพักนะคะ ก็จะเป็นโรงแรมอันนี้ค่ะ
แล้วเขาจะให้จอดตรงไหนอะ
มีที่จอดด้านในอยู่จ้ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ขอตัวเอาของลงจากรถก่อนนะคะ แล้วก็จะไปเช็คอินกันนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าโมจะมารีวิวโรงแรมให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေယွၼ်းပေႃးၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁွပ်ႇလုၵ်ႈၶႃႈ တေဢမ်ႇၸၢင်ႈပေႃႉလီလီၶႃႈ။ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ တေဢွၼ်ၵူႈၵေႃႉမႃးတူၺ်းႁူင်းလိုဝ်ႈသဝ်းၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ สวัสดีค่ะ။